สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้ แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับ1ตุลาคม ก็ เราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมเจ้านี้ก็เป็นแนวทางเด่นบน2ตัว2 4 2 4อดีตที่แล้วก็ฝากมา1 3แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2 4ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ Chalada แล้วก็เจ้าอาเคิงรวมชุด3ตัว อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่านหลักร้อย89ผ่านนะ และก็ชุด3ตัวก็ผ่านเบตตดนะท่าน821 812ในท่านใหม่นี้ก็ ฝากมาโชน1โชน1และก็ ชุด6 1 7 1 6 7 7 7หลักร้อย6 1 6 6 1 6 7 1 6 6 7 6 7 7 1 6 1 1 7 1 1 6 7 1 7 7ต่อไป เจ้านี้ ก็ คน.บางระจันใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้วผ่านตรง812โคตดผ่าน82แนวทางใหม่นี้ครับ ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาหลายชุดนะท่าน278 279 270 248 249 240 218 219 210 378 379 370 348 349 340 318 319นะท่านก็เก็บหน้าจอได้นะ มีหลายชุดต่อไปครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางจับคู่2ตัวล่าง จับคู่2ตัวล่าง ใบนี้ครับก็เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่านคู่46ผ่านคู่2ตัวล่าง แนวทางใหม่นี้ครับ09 49 69 02 42 62 03 43 63แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา9คู่ เป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ ฝากมา2ตัววิ่งบน87 87อดีตที่แล้วนะ10แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา87ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ครับ เป็นแนวทางชุดเดียว ฝั่งขวาก็คือ อดีตเก่า ฝั่งซ้ายคือแนวทางใหม่241รอง242 245 240 247อดีตที่แล้วก็ผ่านนะ ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ก็ ลือลั่นสนั่นเมือง3ตัวตรงตด263 3 6 3 6 6 3 9 6 3 7 6 3 7 4 1 ต่อมาเจ้านี้เลยนันฟ้า ฝากมา3ตัวหน้า3ตัวท้าย609 358 คู่3ตัวชุด3ตัวละท่าน เด่นบน3กับ5 013 015 035 036 037 056 135 136 137 157นะท่านก็ เก็บหน้าจอได้นะต่อไปเจ้านี้เลย ก็เป็นแนวทางคู่ต้นโบนนะฝากมา62 63 64 72 73 74ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่านคู่82ร้อยหน่วย ในทันใหม่นี้ครับ06 18 27 28 71 26 80 07 16นะท่าน ก็ฝากมา9ชุดนะ ต่อไปเลยเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมา รวม ชุดครบโบนนะ ก็ฝากมา046นะท่านจับคู่60 64 66การ04เป็นแนวทางครบ โบน2ตัว10หน่วยนะ ฝากมา3ชุดการ1ชุด ต่อมาใบนี้เลยอาเคงฝากมา รวม โบนเนาะพี่โต้ย6กับ7พี่ประกาย6กับ7อสอน6กับ7นะก็ฝากมา60 61 62 63 70 71 72 73ต่อไปเลยเจ้านี้ ทองก้อนเพชรสุพรรณล่างตรอง0 0 1 0 2 0 3 0 9 1 0 1 1 1 2 1 7 3 8 3 9 3 0 3 3 7 8 3 9 3 0 3 3 7 4 7 5 7 6 7เจ้าเพชรสุพรรณก็ฝากมาอีกใบ เป็นแนวทางด้วย ต่อมาเลยใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่2ตัวบน อดีตที่แล้วและก็อดีต ก่อนอดีตเก่าก็ถือว่าผ่านแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3 4 3 5 3 6 3 7 4 4 4 5 4 6 4 7ฝากมารวม8ชุด ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ ก็ครบ2ตัวล่างเจ้านี้ก็ฝากมา0 1 3 5 6 7 0 1 3 5 6 7ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย